นกตาแต่เขียดจีนา มันร้องหาคู่ลงลอย <laughs> สบายดีบ่พเอาไม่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 พี่น้องเอาปงมะขามลง
อืมมัทนีบ่มะขามนะ
ขออันใส่มือเดียวโกยมือกระดำ
มัทนีบ่มะขามนะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาเด้อสบายดีลุงปานะอาผู้เยือนอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ไกลอยู่ไกลสบายดีท่านผู้ชมเก่าท่านผู้ชมใหม่เด้อ
สบายดี
เมษาสบายดี
สบายดีพี่น้องปองไป
<laughs> มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินส้มมะขามยามเที่ยงๆพี่น้องอันนี้ใช่ด้าเยื่อมะขามให้เบิ่งด้า
โอ้มะขามตกดุ โอ้ยมือดำก็ได้บ่
อากู มือกระดามบ่เป็นตาแซ่บเลยมือขึ้นมาแต่โลกาพี่น้อง นี่มะขามมาเบิ่งเบิ่ง
โอ้คืออยากรับ
<laughs> ก็ผมไม่ซามีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
อยากมาขามเลยเด้อรับเลยอยากรับแพงเลย
เฮากำลังรอทานน้าสาวมาน้าสาวสั่งให้ก้อยแจ่วแล้วเฮาก็ขึ้นไปเอามะขามมาแต่พุ่นแหละพุ่น
เดี๋ยวมาแล้ว เอาเห็นด้วยเห็นคนที่กำลังเอาเจลมาด้วย
แต่ต้นๆเพิ่น ไม่ใช่มาแล้ววะ
เด้
เอาแล้วมา เอ้ย
โหจะดูไม่ก่อน
<laughs> ถือไม้คอดแล้วเด้อพุ่นไอ้กิโลหามนี่พี่น้องมะขามหน่วยบักใหญ่เบิ่ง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  ข่อยสิปง
อะไรคือไม่หานอน
เมษาเบลจะอย่าเฮ็ดของแม่เฒ่า
มัทนีบอมะขาม คือเห็นสองถุง
นี่พี่น้อง อ๋อบักใหญ่หนึ่งคักไปยังนี่
เออบักละมุนไปเห็นเรือบักละไม
มันหลับไม่เขาเอามือแหละ
นี่ใช้แจ่วสิเป็นอะไรบ่อือพี่น้อง
อืม
อืมผักขะแยงเอาบ่ได้เอามาขะแยงอยู่นาปานนี้แต่มีอยู่บ่แม่นนาปานนี้นะนาไก่นาปานนี้
ให้อือน้ำลายเลยเริ่มน้ำลายมา
ทางละมีอยู่บักละไม
พี่น้อง เบิ่งนี่ติงอือกินแบบบ้านๆฮะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาลุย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 ย่างอีกพวกหนึ่งอยู่พุ่นมันเหิมเลยเบิ่งเฮาสิ
เบ ล
ผู้ผู้ผู้อะนะเขาบอกมานะ
ไปเอามา
มา
มากะเขาจะกินบ่ได้ดอกซองยายนะ คะแนนกินหมดนี่สติ พวกนี้มันเหิมแล้วตัวนี้ฮะ
เป็นในกระเหิน
พี่น้องมะขามเหิมเป็นพวกๆ
คือไวเลย
ทางมันเป็นแต่มันกระเหิน
อืม
อืม
เขายังบ่ได้ล้างมือไปล้างมือก่อน
มันหม
พี่บ้าแก
ู
เออบ่ล้างก็ได้นะเขาจำปลายมะขามเออ
จำปะแกะผัดแข็งหมดเลยเฮ้ย
อืม
พอละงาม
มันสะท้อนแสงเห็นได้ปะ
เบลกินบะ
อยากน้ำคือไปหยิบกินอยู่เทิงเฮือนปะ
เขาได้เสืองามได้สาวเกาหลีว่ามัน
เออไหนก็กินมะขามกัน
มาเด้อทุกคนนะ
นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พากันดำไห้ดำนา
มือดำด
บ่ได้พากันดำไห้ดำนาพี่สังอัน
โลกกาก็ยังเสียใจอยู่แต่บันเด
บบี้
อันโลกาป้าโลกาทิ่มอยู่เด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำบ่มีฝนบ่ลงมาให้โอ้ยนี่นี่แหละชาวนากันเนาะ
ำไปกินไปดูไป จ้า
คันฝนบ่มายามใดแล้วก็
หลัก
เสียศูนย์
เมษามาให้บ่าวหน่อยนี่ป้าบักหลายๆขนาดที่เจ้ากินหมด บ่เอาหน่วยใหม่นี่ค่อยค่อยสิเอาหน่วยนี้
เราจะ
อืม
เอาขึ้นมาค้ามเอา
เสียดายพี่น้องเสียดายแต่บ่มีนะ
อืม
ดมมือ <laughs>
อยากกินน้ำก็เอามาค้ามให้น้องเบล
อืม ออกดูเบลมันสิ
แต่กาคือขึ้นไปบีบกินเองเหมือนกัน
ตอนประเดกฉันจะเอาตอนประเดกให้แน่
อืม
ถ้าติ๊กเอาตอนประเดกให้แน่ นี่ตัวนี้
เอาหลายๆตอน
บอบอเอาตอนหนึ่งก็พอ
โอ้ยยังมันเหียศีรษะด้วย
เอาตอนหนึ่งเถอะติ๊ง
มันเหียศีรษะด้วย
อืม ออกดูเบล
หัวลูกหัวหลาน
โอ้
<laughs> มาพี่น้องนี่ สวดสวดพี่น้องมะขาม
จกตนประแดก
แจ่วมะขามบริดำให้ดำนะมาเด้อพี่น้องเสนอเสนอ
เห็นเช่นเลยได้ไหม
อืม
เห็นผม
อืม
ถ่ายเอาเบลอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เช็ดประเด็กจะเสียบ่ล่ะโอ้โอ้
ไม่เพิ่มเลย
อืม อืม
<laughs>
ให้บอกคนบอกกินเค้ก
ดากน้ำแม่ กินเผ็ดหน่อยได้ หน่อยดอกกินน
มันแซ่บหน่อย
ว่าคือไปบีบ้น้ำมา
ำ
เฮ้ยมันเหิมแหละ
ไปไปบ้ากินกินน้ำไปให้แม่ให้บี
ไปเหรอ อืมให้แม่บีบอ่ะ
ไปเอาไป
อืมไม่ให้
เดี๋ยวขึ้นไปบีบสะโถลงมาให้ทับติ้งแล้วไปนั่งแพง
ไม่
ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง
มาแล้ว อืม
<laughs> ไง ให้เหรอ
เรียก <laughs> แซ่บ
<laughs> มาได้พี่น้องบ่โพดกระยาหมัวหัวล้าน อยากตัดผมผมยาวไปแมว
มือดำเนี่ยว่ากันหอมยังวะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องมือกระดำ
หอมไป
สาวให้ในเท่าหน้ากันได้เด้อถึงจะเบิ่งมือเฮานะ
จากมึงไปแล้ว
มันแข็งเนาะบ่อนบ่อนได้เฮากำผ้ากำมีดนะ
ดอกน้ำ
อืม
แพงร้านอยากน้ำ
เอ้ยคือไปเอาน้ำหน่อยน้องหน่อยลูก
ไปแล้วขึ้นไปเอาน้ำก่อนไป
เบลเบล เบลล่า ไม่ช้าก็อยากขับกล้อง
ไปเมษาไป ขึ้นไปเอาน้ำก่อน
มาเด้อมาเด้อกินส้มมะขาม
ไปเลย ป้าสิอันซื้อเค้กมาให้มื้ออื่น
มาบาสิไปเย็นเห็นไหม อืมไปไหมจะบ่อยากวะ
ไปซื้อเค้กมาให้มื้ออื่นนะ
ไปไป
Happy birthday to you
เมษาเพื่อว่าใส่บ่ได้นาง
อืมบ่แม่นมัน
อืมจะจะจะได้บ่มีผักกะแยง
ดอกน้ำอ่ะ
อืมเขาสิเอานี่
แต่ก่อนจะขึ้นไปกินเอง
อืมอีลาขึ้นไปกินเองวะ
ไม่ได้พูดโทษ
หลานก็มีแต่ผู้อะนะ อืมพี่น้อง อ้า <laughs> ย่อย อืม
เอาน้ำดำน้ำไปยังเห็น
ตายแล้วจนจะ กระเพาะอาหารได้ตั้งแต่เล็ก
เออเขาดอกน้ำ
เอาแล้ว เปิดขึ้นไปหยิบให้น้องนะลูก
ไม่สาใส่บ่ได้
ป้า
ไม่สาคือคือใส่บ่ได้เลย
มื้ออื่นบ่ได้ออกมาหาเด้อซื้อเค้กกินกับเบลสองคน
อืมเมื่อเราบ่ออกมาแต่มือเนาะ
บ่ออกมาเลยมื้ออื่น
ให้แม่อยู่ผู้เดียว
เออไปย่างหาออกหรือปะ
เคยเห็นคนสวรรค์ได้กินแจ่วไป
กินเนาะ
อืม กินมือน่ะเด้เนาะ
มันสาผักกินบ่ได้ อืม
เจดาน่ะทายังหนาเพิ่น ทากันแดด
งัวหามาหมดเลย
เอ็งโมใช้ชาเนี่ยมันแดดแห้ง
อืม ถ้ากระแดดบ่ลงเถอะติ
เขาดอกน้ำแม่เขาดอก
ถ้านอนอยู่ในเถียง
กระทาถูกมือเนาะ
น้ำแม่
หากระทาสามมือ
ไปเด้อลูกไผลูกมันเด้อ ห้าลามน้ำนี่นะ นั่นไม่ลุ่มนี่นะ
เบลเบลเนมกล้อง เนมดูสบายดีไว้
ทำไปดีดูเจ้า แล้วซาดแล้วกันนี่ ไม่สา บ่ต้องเอาขนมมาให้กินละเออ
คอยสิบ่ซื้อหยังมาให้เรา
ไม่สาใส่บ่ได้
ซื้อไว้ใจ
แม่
แซ่บแซ่บ
เฮียมาใส่บ่ได้
ทั้งนั้นว่าสิมากินทั้งยังไปเห็นซอสมาเด้อ
อืม
คอยสิจื้อไว้ในใจ
แซ่บครับพี่น้อง
เจด้ากำลังหิวกระตุกน้ำมาให้ลูกสาว
คอยแห้งหนึ่ง
ว่าแท้อุกอ่างพี่น้องเดี๋ยวนี้ฮะ อันนั้นบ่มีผล บ่มีแนวดำนาบ่มีน้ำดำนาโว้ย
น้ำมันก็แพงเลย
พาหาผักจากมือเลย แต่วันแต่วันอาทิตย์เนาะ บ่หาผักวานนี่เนาะ มันก็หลายมือเติมเลย คันดำกันเนาะ
หาผักยันขาน
อืม
สามมื้อนี้เลย อะไร
สติงเฮาแว่เฮาสิได้ลูกอีกแล้ว
เบิ่งดู
เนาะ
ตูนขักได้
ได้แล้วทำไม มันแวบพูดมันอย่างได้
อืม
นมมันได้ยังบุซี
อีกทิศหนึ่งอ่ะ
สองคนเลย
สองตัวเลย
คิดว่า
เนาะ
ของมันใหญ่
เออเอ็งก็ว่าสองตัว
เฮงเฮงเฮงตัวแม่
บัดนี้คือว่าให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
โอ้มันก็สิได้ไม่เฮงใหญ่เลยท้องมัน
เบ็ดตัวกระมันนะบ่
อืม
นมมันจึงเลย ลุงแดง
คะแนนนมจึงประมาณเลยเฮ้ย ตกดีเลยตัวซื้อมากระมาณเลย
คลอกคลอกคลอก
เด้อันนี้ก็อามาตะบิดก็ยังแอะเขาขอก
เออว่ากับ
เอายาเอายาให้กินพยานแพ้ลูกเองก็เลยบอกให้มันกิน
เนาะแม่นเลย ให้มันดีก็ยัง
คุณเจ้า
อ้าว
กลัว เอาคือเป็นในนั้น
คุณเจ้า ว่าแต่กับแม่แม่อีเม่นะเอามาแล้วก็สามโมงเช้าแล้วก็
แม่แม่อะไร
ตัวเป็นชื่อได้ไปก่อนเลย
ตัวซื้อมาทั้งแม่แม่แล้วก็แม่ทึก ซื้อมาเลี้ยงได้แม่สิเอามาเลี้ยงคือมันสิไปเลยนี่
บ่เพิ่นหลัดอาแบกเขาอยากไปขายบัญโช
อืมอย่ามันสู้มาฮอดแล้วก็
หลัดชื่อ
ชื่อนะจ๊ะ
อ้าว
ประมาณอยู่สามโมงเช้าคล้ายๆแบบว่าอากาศเย็นนะหมอกหลายมันแห่
ป้า มันเคยออกมาแล้ว
ไอ้แม่ว่าโอ้ยแม่เนี่ย
มันเคยออกหน้าบ่
บ่
มันน่ะมันตายบ่
เต้หัว ตายอะไรเบิดแล้ว แม่นแล้ววะ
แม่มันน่ะขายบ่
โบมันตาย เขาอันนั้นดิ
ประเด็กก็อยากเข้มแต่ฉันน้ำตาลบักหลาย
บ่เชียงอื่นนำ
ประเด็กผู้เบาห้าง
อืม
เดี๋ยวพอจังจัง
<laughs> จะพออย่างเค็ม
มันก็เจออะไรเรื่องเข้มแท้ หยาดค่ะ
เขากำลังว่าป้าพังเพลงซึ้งๆกับเมเมยังเพลงว่าไงวะ <laughs> เพลงยังวะฟังว่า
เอาเพลงงั้น
เพลงแต่อรไทย
<laughs>
กาวอุ้มไปหาชาติ้งบ้า
คอยไปได้ยินแต่เพลงสายเอาละไทย
อุ้มตู้ไปหาชาติ้งว่า
ได้ยินแต่หมอลำ จนเอาไปปล่อยงัวอีก
ไม่เท่ากับอีแม่ยังบ่มาเนาะ
อย่าค่ะนะ
ไม่เท่าคนอยู่ธรรมะนะเพิ่นได้มาได้ยินเพลงอันนั่นนี่ โอ้ยคือไรวะฮะกะปี้ฮะกะดีแล้วแต่เก่ากันเด็ดเยี่ยมเยอะโอ้ย
แนมกล้องบุเบล
หืม
เม
เก้านาทีแล้วพี่น้อง
เจ้าเห็ดหยังกับทงคอย
พี่น้องมาวันนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อบัดนี้ถ่ายคลิปลิ้นๆพี่น้องบ่ลงคลิปแบบนั้น
ไม่ทา
อิ่มแล้ว
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วบัดนี้ ยาวแฮงแล้วบ่ได้ตัดบ่ได้ต่อเลยคลิปนี้เอาลงเลย